นี่เด้อครับผม ปลาตัวแรกของเรามาแล้ว ใส่แล้วผมย่างกลับคืนครับ ใส่แล้วเดินกลับคืน ตัวแรกมาแล้วครับผม นี่ใส่งามๆ เลยครับ ปลาตองครับ ปลาตอง หรือว่าปลาฉลาด นี่ครับ หนึ่งตัว หนึ่งแต้ม งามๆ ครับ จับถืกหางปลายังวะ นี่ นี่โฟมนี่ นี่ นี่โฟมขึ้นแล้วนี่ นี่ นี่ ฟ้าวจับ ฟ้าวจับ โอ้ ปลาตองนี่ <laughs> โอ้ ฮะ
โอ้ สงสัยปลากัด
กุดโดนแล้ว โอ้ มันกุดโดนแล้ว <laughs> เอาอ่ะ โอ้ย ข่อยนึกว่าปลาใหญ่
แต่ก็จับแล้วก็ใหญ่เด้
เออ จับแล้วมันวึบบักใหญ่เลย <laughs> ใส่ดอกเดียวกู้เลยครับ นี่ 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 เอ้า ปลานิลว่ะ ปลานิล แม่น บ่ <laughs> ปลานิลหน่อย เออ นี่ ปลานิลใส่สวยๆ ครับ กู้เลยนะครับผม แต่ว่าเหยื่อหล่อนดีขนาดเลย กู้ไปเรื่อย กู้ไปเรื่อย เอ้ย นี่ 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 อู้ เจอแล้วว่ะ เจอปลาหลาดแล้ว เออ ตัวงามอยู่ นี่ มาแล้วตัวที่ตามหา หวังมาเอาปลานี่แหละครับมื้อนี้ ปลาหลาด ปลาหลาด นี่ครับผม ใส่สวยเลยครับ นี่ ตัวงามๆ นี่แหละ นี่ครับ ปลาหลาดใส่สวยๆ ครับผม มาแล้ว ใส่งามเลยครับ เลี่ยงหลัง เลี่ยงหลัง อิหยังนี่ โอ้ ปลาหยังวะ โอ้ ปลากระแยง ปลากระแยงน้อย นี่ เลี่ยงหลังครับผม ปลากระแยง ใส่สวยๆ นี่ครับ โอ้ แต่ยามนี่ได้การอยู่นี่ เดี๋ยวมื้อรุ่นตั้งใจมาใส่เลยว่ะ ได้อยู่ มันๆ ครับผม ปลากระแยง เอาเหงืองมันออกกัน หมาน จักแต้ม นี่ครับ บ่ได้ยามเด้ ใส่ละกู้เลย มื้อนี้อากาศบ่อำนวยครับ ฝนตก เปียกตั้งแต่ออกมาเลยมื้อนี้ เปียกตั้งแต่ยังไม่ได้ลงเบ็ดเลย อุ้ย น้ำอย่างลึก ตกหลุม อู้ อู้ ปลาค่อใหญ่เรียงหลังครับผม สามหลังแล้ว <laughs> ปลาค่อ ปลาค่อกั้ง <laughs> ปลาค่อใหญ่ครับผม ปลาค่อใหญ่ อู้หนอ สวยครับ สวย เรียงหลังเลยครับพี่น้อง นี่ ถืกเรียงหลัง เป็นไดล่ะ เป็นไดล่ะ นี่ครับ สามหลังเรียงเลย หมานครับผม หลังสุดท้ายแล้วครับผม หลังสุดท้ายแล้ว หล่อน ปลาหลายอยู่ครับผม บ่ได้เสียบเหยื่อ แต่เสียบเหยื่อนี่จังกึงครับผม ใส่ละกู้เลย ได้จักตัว ปลาตอง ใส่ละกู้เลยครับผม ได้ปลาตองสองตัว ปลาช่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
ตัวใหญ่ๆ เขาจะฮู้ โอ้ มันไปแล้ว
หกตัว ตัวงามครับ หกตัว หกตัว
ตัวใหญ่ว่าซั่นดิ
เนี่ย จับถืกปึ๊บ อุ้ย บักใหญ่อะ นึกว่าหางปลาโดปลาค่อใหญ่นี่ <laughs> แต่ว่ามันใส่ถืกช่วงโตมันพอดี นี่ครับผม เบ็ด 20 หลัง ใส่ละกู้เลยครับ นี่ หมานอยู่
ให้มาใช้ช่วยอะไร
<laughs> เป็นได้ เป็นสลาย
หมานเนาะ
หมานบ่ หมานบ่ โอ้ย น้ำเต็มเลย น้ำเต็มเลย
น้ำเต็มเลย
เอาน้ำเอาเบิ่งแหน่ เบิ่งปลาดู ปลาหลายเติบบ่
เอาน้ำวะ
เออ เทน้ำเอาเบิ่งดู คือมีฮอดปลาตีน เออ ปลาลิ้นหมา
เอาไปเลย เทน้ำมา ย่างแซ่บ สดอยู่ปลา
เออ
นะ
โอ้
นี่แหละ
เนาะ คราวเดียวเนาะ
เออ
คราวเดียวครับผม หมานอยู่ได้ หมานอยู่ได้
เสียเวลาฝนตกอยู่เสร็จกันเลย
เนาะ
นี่ได้ปลาตอง
ฮะ
เอาใส่เบ็ดเนาะ
ใส่เบ็ด
ได้อยู่ติ
แม่น บ่ได้เสียบเหยื่อเด้นั่น ใส่ละกูเลย
ปลาทู
ใส่
คือหางแหว่ง อุ้ย
ทำลายทางอ้อม <laughs> ทำลายกันทางอ้อมแล้ว
โอ้ ไอ้น้ำ เขาได้ปลาตองสองตัวพุ่นน่ะ
ใส่ละกูเลย
ครับ ใส่ละกูเลยติ
แม่น บ่ได้ยา บ่ได้เสียบเหยื่อเลย
โอ้ ได้เสียไป เริ่มมาดึกเลยน่ะ ใส่ละกูเลย
นี่ เอา หลังเจ้าน่ะ
โอ้
แก้หนาวกัน
เออ
แก้หนาว แก้หนาว
เอาไปเดี๋ยว
ฮะ ข่อยเอาเมื่อกี้ เอาอีกก็ได้ บ่หิ บ่หิได้
จานเอาเกลือให้เลยจ้ะ ปลาก้อน โอ้ เอายังมัดมาสำคัญ
อะไรไหม
เดี๋ยวเด้อ แก้หนาวครับ แก้หนาว
โอ้ ใส่ชวดทีดีวะ
ชื่นใจ
ยังว่าเราไป ไปไหมนี่ ยังก็ได้
จวด เป็นได้
เนี่ยขึ้นมาบ่
หวานเจี๊ยบ
เออ ตัวตายบ่เห็นจักบาท
ฮะ
ไหลเข้าเลยจับไปตัว
ตัวใด ตายจะหายเลย ตายจะไว้หั่นน่ะ เจ้าเอาไว้อยู่เตะ
เออ ตัวหนึ่งอยู่
หายแล้ว
บ่เห็นอยู่
เห็นอยู่ไส
มันเท่าเอา
โอ้ย บ่ได้เอาเลย
เป็นได้ เป็นได้ หนาวปะ
เย็นสบาย
บีบไฟได้สู
ห้ามหดเบิด
เอา
โอเค
เอา แต่ละคนไฟเบิดทุกคน
ไปเบิดเลย
ไฟข่อยก็เบิด
ยังมัดแล้ววะนี่
เอา มียัง
ยังมัดล่ะ
ฮะ
เอา
เคลียร์ เคลียร์ เดี๋ยวหาเคลียร์กัน
เรียกกันหนาว
เอาแบบสะใจเลยเนาะ
ยืนอยู่นั่น